สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำ การปรับค่า จอแสดงผลของ EQ นะครับ แล้วก็มาเลือกที่กงจักรตัวนี้นะครับ แถวที่ 2 นะครับ RTA Source ก็คือ เป็นค่าแสดงผล RTA ก่อนจะผ่าน EQ นะครับ Post ก็หลังจาก แสดงผลหลังจาก เราปรับแต่ง EQ แล้วนะครับผม ก็ ต่อไปก็ เป็นขนาดนะครับ ขนาดของ EQ ตัวแรกก็คือ off ไม่ต้องการ RTA นะครับ ผม เนี่ยผมพูดก็ไม่มี RTA แสดงนะครับ อันต่อไปก็เป็น1:4นะครับ1:4ก็หมายความว่า แยกระหว่าง หน้าจอพาราเมตริกกับ RTA นะครับ ก็เป็นไปตามมาตราส่วนแหละครับ ลองเลือกดูว่าชอบแบบไหนนะครับ แต่ผมจะชอบ Overlay เลยครับ อันนี้ก็ หมายความว่า มันจะมี ค่า EQ กับ RTA อยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ ส่วน RTA Length ก็เป็น dB ของตัว RTA ครับ อย่างเช่นถ้า 60 dB ก็ จะละเอียดขึ้นอีกใช่ไหมครับ 30 ก็ ความละเอียดก็น้อยลงไปอีกนิดนึง ไม่นิดละครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ เป็นความเร็วนะครับ เป็น density เป็นความเร็วของ ตัว RTA นะครับ อันนี้เป็น medium มันจะขึ้นลงนะครับ บางครั้งถ้าเร็วไปเราก็ดูไม่ทันนะครับผม ก็เลยต้องให้ slow ไว้นะครับ ต่อไปก็เป็น สีนะครับ เป็นสีของตัว RTA นะครับ มันก็มีแดง 25% Amber แล้วก็ Blue นะครับ เราแล้วแต่เราชอบนะครับผม อย่างเช่นสีแดงก็ตัวอย่างอย่างนี้นะครับ อันนี้ 25% นะครับเดี๋ยวเราลอง สีแดงสัก 75 นะครับ ก็ยังพอชัดอยู่ แต่มันก็จะคล้ายเคียงกับ เวลาเราใช้พาราเมตริก สีมันไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็อันนี้ ชอบแบบไหนก็ลองดูนะครับ แต่ผม ชอบ blue ครับผม นี่ถ้ามีสีเขียวออกสีเขียวแล้วนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็ RTA Auto Gain นะครับ ถ้าผมจะเลือกใช้ on ถ้า off เดี๋ยวผมแสดงให้ดูนะครับ ถ้า off คือเรา ต้องดูว่า Channel Gain ของเราประมาณไหนนะครับ แต่ว่า อย่างผมจะเล่นเกนไม่ค่อยเยอะ นะครับ ผมก็เลยต้องเป็นออโต้ดีกว่า เวลาแรงไปก็มองเห็นเบาไปก็มองเห็นนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ลองปรับกันดูชอบแบบไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ